สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องเสียงแห่งการเติบโตอีกครั้ง วันนี้เราจะพูดถึงหนังสือที่เปลี่ยนแปลงวิธีคิดของใครหลายๆคน หนังสือเล่มนั้นก็คือ The Power of Now ของ Eckhart Tolle มันจะช่วยให้เราทราบว่าการอยู่ในปัจจุบันคือคำตอบของการหยุดทุกข์ และวิธีที่จะทำให้เรารู้สึกสงบและมีความสุขได้ในทุกๆช่วงเวลา แก่นของหนังสือเล่มนี้ก็คือ การนำเราเข้าสู่การอยู่ปัจจุบัน หลายคนมักจะกังวลเกี่ยวกับอดีตหรืออนาคต ซึ่งทำให้เราหมกมุ่นกับความคิดเหล่านั้น หนังสือเล่มนี้อธิบายว่า การอยู่ในตอนนี้คือทางออกในการปลดปล่อยจากความเครียดและความทุกข์ที่เกิดจากความคิด สรุปแนวคิดสำคัญจากหนังสือเล่มนี้มีอยู่สามข้อด้วยกัน ข้อที่หนึ่งก็คือ ความคิดและอารมณ์ไม่ได้เป็นตัวตนของเรา เรามักจะผูกติดกับความคิดหรืออารมณ์จนคิดว่านั่นมันคือตัวตนของเรา แต่ความจริงแล้วเราคือผู้สังเกตที่สามารถปล่อยวางจากความคิดเหล่านั้นได้ ข้อที่สองก็คือ พลังของการอยู่ในปัจจุบัน ทุกครั้งที่คุณสามารถอยู่ในปัจจุบันได้อย่างเต็มที่ คุณจะพบว่าความคิดและความกังวลต่างๆนั้นหายไป และมันจะทดแทนด้วยความสงบ การอยู่ในตอนนี้ทำให้เรามีสติและสามารถรับรู้ความสุขในชีวิตได้อย่างจริงๆ และข้อที่สามก็คือ การหลุดพ้นจากการติดอยู่ในความคิด เรามักจะติดอยู่ในจิตใต้สำนึก ที่ไม่หยุดคิดถึงอดีตหรืออนาคต และการจดจ่อกับความคิดเหล่านั้น ทำให้เราไม่สามารถสัมผัสกับปัจจุบันได้ หนังสือเล่มนี้แนะนำว่า ให้เราฝึกหันมารับรู้และมีสติในทุกช่วงขณะวิธีการใช้ชีวิตในปัจจุบัน หนึ่ง ฝึกการสังเกตความคิดของตัวเอง การหยุดพักและสังเกตความคิดของตัวเอง เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการรับรู้ว่า คุณกำลังจมอยู่กับความคิดมากเกินไป คุณสามารถแค่สังเกตโดยไม่ต้องไปติดตามหรือไปเชื่อกับมันก็ได้ ข้อที่สอง การทำสมาธิ สมาธิช่วยให้คุณจดจ่อกับการหายใจและการรับรู้ในปัจจุบัน ซึ่งช่วยให้ความคิดที่ฟุ้งซ่านลดลง เริ่มจากการใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีในการฝึกทำสมาธิ มันทำให้เรามีสติในทุกช่วงเวลา ส่วนข้อที่สามก็คือ ปล่อยวางจากอดีตและอนาคต อย่าให้ตัวเองยึดติดกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต หรือกังวลกับสิ่งที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต เพราะสิ่งเหล่านี้ทำให้คุณเสียเวลาในปัจจุบัน คุณควรฝึกการอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นณขณะนี้ ประโยชน์จากการใช้ชีวิตในปัจจุบันก็คือ ลดความเครียดและความวิตกกังวล การหยุดคิดเกี่ยวกับอนาคตหรืออดีตช่วยคุณรู้สึกผ่อนคลายและสงบ การเพิ่มความสุขในชีวิต การอยู่ในตอนนี้ทำให้คุณสามารถสัมผัสประสบการณ์ต่างๆได้อย่างเต็มที่ และประโยชน์ข้อต่อไปก็คือ การเข้าใจตัวเองมากขึ้น คุณจะเริ่มเข้าใจตัวเองได้ดีขึ้น เมื่อคุณสามารถแยกตัวตนกับความคิดและอารมณ์ ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ ถ้าคุณอยากเริ่มใช้ชีวิตในปัจจุบัน และปล่อยวางความคิดที่ทำให้เครียด ลองฝึกเคล็ดลับจากหนังสือ The Power of Now ในชีวิตประจำวันดูนะครับ อย่าลืมกดติดตามและแชร์ตอนนี้ให้กับเพื่อนๆ ที่ต้องการความสงบในชีวิต แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า อย่าลืมใช้ชีวิตในตอนนี้ และสัมผัสกับความสุขที่แท้จริงด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ